เจ็บท้องแล้วบ่ลูกหล่า อันนี้
บ่ดอกแม่ บ่ทันได้เก้าเดือนอยู่แหม คือสิเจ็บไววาแท้ อีแม่ก็ดายเนาะ
จักล่ะเนาะแม่ก็ว่ามันเจ็บท้องติซั้นดอก ลูกหล่า คลอดแล้วทั่วดัวดี จั่งค่อยไปเฮ็ดงานเนาะลูกเนาะ
คันท่าให้คลอดซะก่อนมันก็บ่ทันงานอ้ายไมเคิลแหมแม่ อ้ายไมเคิลเลายากนำงาน เลาฟ้าวไป เดี๋ยวนี้ย้านแต่เขาสิได้ผู้ใหม่ซะก่อนแหม
แม่ก็เห็นท้องใหญ่ ก็เป็นห่วงนั่นนะ
อีแม่ เจ้าบ่ต้องเป็นห่วงข้อยดอก ข้อยน่ะมีอ้ายไมเคิลเลาดูแลอยู่
แม่ว่า หาเฮ็ดการเฮ็ดงานเหมาะๆแมะๆอยู่บ้านเฮาพิเถาะเนาะล่ะ อย่าสะไปเถาะกรุงเทพกรุงไทยน่ะแม่ว่า เฮ็ดอยู่บ้านเฮา นาแม่ก็สิแบ่งให้ สิได้เอาเป็นมูลเป็นมังให้ลูกมึงนำตั่ว
แม่ เจ้าคิดว่าอยู่บ้านเราแล้วมันสิอยู่ มันอยู่แล้วมันสิรวยติ
ถึงมันสิบ่รวย มันก็พอกินอยู่ตั่ว ว่าตั้งแต่พากันช่วยกันเฮ็ดกันสร้างกันแปลง ลูกหล่า อยู่บ้านเฮาพิเถาะเนาะ อย่าไปเถาะแม่ว่า
แม่ อีแม่ ข้อยหิวข้าวแล้วแหม มีหยังกินแลงแหน่
มีป่น กับส้มปลาน้อย อ่อมไก่ที่อีหล่ามักหั้นล่ะ ไปกินลูกแม่เฮ็ดเบิ่งมื้อแลงหั้น แซ่บแซ่บตั่วไปลูกไป ไป บักไมเคิลนะ ไปลูกไป ค่อยๆลูกลูกค่อยๆค่อยๆเออ ล่ะ ไป ค่อยย่างลูกค่อยย่าง ไมเคิลไปไสบุบางหนึ่งแม่เห็นมันย่างอยู่นี่ล่ะ
ไอ้ไมเคิล